ปวดบริเวณหัวเข่า ข้อเข่าอักเสบ จากการติดเชื้อเข้าสู่กระแสเลือด เข้าในข้อเข่า เราจะแก้ยังไง ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ปะเราไปดูกัน การติดเชื้อในข้อเข่าส่วนใหญ่จะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย โดยมักจะผ่านมาทางกระแสของโลหิต แล้วเกิดติดเชื้อที่ข้อเข่า ซึ่งแหล่งที่มาของแบคทีเรียมักมาจาก หูชั้นกลางอักเสบ ฟันผุ คออักเสบ ติดเชื้อที่บริเวณลิ้นหัวใจที่ผิดปกติ แผลถลอก ติดเชื้อที่ระบบทางเดินปัสสาวะ หรือระบบทางเดินอาหาร รวมถึงการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ วิธีแก้ให้เราทำการพัฒนา ระบบป้องกันภายในร่างกายที่เรียกว่า Immune System หรือภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงและมีประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อแบคทีเรีย ต้องทำยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ หนึ่ง การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เมื่อท่านออกกำลังกาย หัวใจของท่านจะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้ดีมากขึ้น เซลล์ในร่างกายได้รับออกซิเจนเพียงพอ เซลล์ในร่างกายจะมีความแข็งแรงมากขึ้น เสริมความแข็งแรงและเพิ่มจำนวนให้กับเม็ดเลือดขาว หรือภูมิคุ้มกันนั่นเอง ด้วยเหตุต่างๆเหล่านี้จึงสามารถทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของท่าน สามารถที่จะกำจัดแบคทีเรียที่ก่อการอักเสบให้กับข้อเข่าของท่านได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สอง คือการรับประทานอาหารให้ถูกหลักสมดุล หมายถึงการรับประทานอาหารที่เป็นกรดและเป็นด่างเท่าๆกัน โดยอาหารที่เป็นกรดได้แก่เนื้อสัตว์ ไข่ ขนมปัง นม เนย ส่วนอาหารที่มีความเป็นด่างได้แก่ผักและผลไม้ต่างๆ สาม นอนหลับพักผ่อนให้พอในทุกๆคืน สี่ หลีกเลี่ยงควันบุหรี่ในทุกๆทาง เพราะสารพิษในบุหรี่จะทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายท่านอ่อนแอลง และข้อห้าเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ นั่นก็คือการรับประทานวิตามินซี สามารถเลือกรับประทานได้จากผักที่ทานสดได้ และผลไม้ต่างๆ จะช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันของท่านให้แข็งแรงกำจัดเชื้อแบคทีเรีย ป้องกันไม่ให้เชื้อแบคทีเรียเนี่ยลุกลามเข้ามาก่อการอักเสบให้กับข้อเข่าของท่านได้อีกค่ะ กัลยามีวิธีการดูแลข้อต่อเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อมาฝากทุกคนอยู่เป็นประจำนะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยกดหัวใจเป็นกำลังใจและกดติดตามกัลยาด้วยนะคะ